เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับในรายการ GravitySoulReaper นะผม วันนี้ก็จะมาสรุปกาชา กลางเดือนมีนาคมปี 2567 นะครับ เราก็จะมาพูดถึงตู้กลางเดือนที่ late มาประมาณ 2 วันนะครับ เขาได้ทิ้งคำใบ้ว่าเป็น Crown Summon อีกแล้วนะ ซึ่งกลางเดือนตู้ Crown Summon นั้นไม่ซ้ำกันเลยนะครับผม แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไอ้ตู้ประเภท ตัว หลังลุงนะตัวธรรมดานะ ซึ่งรอบนี้ก็เป็นเหมือนกันนะผมเป็นหลังลุงอีกแล้วนะ เป็นตู้ Arrancar นะครับผม Duty of Defense นะครับของ Harribel ชาวลองแล้วก็ Wonder Wise นะครับ ก็มีการันตีที่ step 10 เลือกเลยครับ 1 ตัวเนาะ น่าจะนะครับ น่าจะเลือก ในการันตีที่ 10 นะ เดี๋ยวต้องเช็คอีกทีนึงว่าใช่หรือเปล่าหรือว่าไปเป็น step 25 นะ ก็สำหรับตู้นี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะ มีตัวเดียวที่น่าสนใจนะผม แต่ว่าไอ้2ตัวนี้ก็ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยนะ ก็น่าจะรู้ว่าผมหมายถึงใครเนาะ ก็สำหรับตู้นี้จะมาวันที่ 19 นะครับผม เวลาบ่าย 2 นะ แปลกนะ เหมือนเขาจะปรับวันในการมาของตู้กลางเดือนใหม่เนาะ เหมือนกลัวเราไม่ลุ้นพอนะ ก็เลยไปลุ้นให้เยี่ยวเหนียวเลยวันที่ 15 นะ แล้วตู้มาที 19 ไม่รู้ว่าเขาทำไปเพื่ออะไรเหมือนกัน แต่ว่าการทำแบบนี้ผมว่า กลางเดือนน่ะ อาจจะมีสิทธิ์ที่แบบตู้มันอาจจะสำคัญขึ้นเรื่อยๆนะผมมีความรู้สึกอย่างนั้นนะ แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นแบบให้เราตายใจหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่าในช่วงตอนนี้ก็คือมีข่าวของฉลองครบรอบ 20 ปีของ Bleach นะ อะไรสักอย่างนะ ผมอ่านคร่าวๆนะผม เหมือนเห็นเป็นปก ของจัมป์มั้งที่เป็นรูปอิจิโกะกับศัตรูที่อิจิโกะเจอมาทั้งหมดแล้วนะผม ตั้งแต่เรนจิยันจูฮาบัตเลยนะ เขาจะประกาศอะไรใหม่ๆมาหรือเปล่าในเกมก็ ต้องรอติดตามชมนะ ผมหวังว่าจะมีตู้แบบสร้างสรรค์แบบอิจิโกะปะทะศัตรูตัวเก่าอะไรเงี้ย อย่างอิจิโกะเรนจิอย่างเงี้ยมา2ตัวนะผมอย่างงี้ก็น่าสนใจนะ แบบตู้ versus นะผม เวลาเจอกันหรือเจอหน้าศัตรูอะไรอย่างงี้ที่เป็นเรนจิ อะไรเงี้ยแบบตีแรงขึ้นอะไรเงี้ย อันนี้เป็นการมโนผมเองนะครับผมอย่าใส่ใจเลยเนาะ เดี๋ยวมันจะกบตู้ไปซะก่อนนะ เรามาดูที่ตู้กันดีกว่าเนาะ สำหรับตู้นี้เนาะมาวันที่ 19 อย่างที่บอกแล้วถึงวันที่ 31 นะ ส่วน ตัวละครตัวแรกก็จะเป็นเทียฮาริเบลนะ เป็น The Unrest Version นะ โอ้โห ผมว่าเจ๊แกนี่สมควรแล้วสำหรับความโหดแล้วก็ ในแต่ละร่างนี่เกจะมาแบบ เวอร์ชั่นใหม่ตลอดนะสำหรับฮาริเบลนะผมเป็นสาย skill นะผมความแรง skill อยู่ที่856นะเป็นสาย skill ระยะประชิดนะผม เป็นตัวเก็บน้ำหอมใหญ่นะครับส่วนผู้สังหารเป็นหน่วยศูนย์แล้วก็ลิงก์เป็น drop น้ำหอมใหญ่ สีฟ้าบวก5นะผมเป็นลิงก์เลยนะเอาไว้ใส่ให้ ตัวที่ไม่มีเนาะ แต่ผมว่าเจเกก็เหมาะสมกับการเล่น ในดันน้ำหอมมากที่สุดแล้วนะในตอนนี้นะของสีเขียวนะ ส่วน skill ติดตัวก็จะเป็นก้าวพริบตาบวก1กันไฟ 100% แล้วก็ skill กว้างขึ้น 20% ส่วน RB ก็จะมี skill แรงขึ้น 60% ที่ skill บวก1แล้วก็ Ultimate Skill แรงขึ้น 60% ทำความเสียหายใส่ศัตรูที่ไม่ติดสถานะอะไรเลยแรงขึ้น 100% นะผมมี guard break แล้วก็ ทะลุเกาะเหล็กก้าในดันของน้ำหอมใหญ่นะครับ แล้วก็ตีทะลุ ตัวมุดดินเนาะ 100% ลด cooldown ลง 12% แล้วก็ drop น้ำหอมเล็กสีฟ้า แล้วก็น้ำหอมใหญ่สีฟ้าอีกอย่างละ 5 หน่วยนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าตัวเจ๊แกเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ตีดันน้ำหอมได้ค่อนข้างดี ดีที่สุดละมั้งผมว่าในช่วงนี้เวลานี้นะ ก็คือ skill เจ๊แกเนี่ยคือไม่ไว้หน้าตัวแบบ ตัวเก่าเลยอะไม่ไว้หน้าตัวที่แบบมาก่อนหน้านี้เลยที่เป็นแบบพันปีหรือนิยายเลยนะผมว่าสุดยอดนะสำหรับตัวนี้นะ มี skill ในการบุกด่านของดันน้ำหอมด้วยนะผมแล้วก็เจ๊เกสามารถไปเป็น ตัวลิงก์ให้กับหลายตัวละครได้อย่างเช่นอิชิดะอุริวของเวอร์ชั่นสงครามโลกพันปีที่ drop น้ำหอมนะ แล้วก็ ยิน ร่างนิยายนะผมแต่ผมว่า ใส่ให้อิชิดะจะดีกว่านะอิชิดะ skill ดีกว่านิดนึง แต่ถ้าเทียบระหว่างอิชิดะกับฮาริเบลว่าผมคิดว่าฮาริเบลน่าจะดีกว่านิดนึงนะ แต่อิชิดะมันดีกว่าตรงที่มันรวบมอนง่ายมัน ดูไปง่ายกว่าเนาะมันดูเล่นง่ายกว่านะ แต่ฮาริเบลนี่ก็ไม่ใช่ไม่ง่ายนะผมก็มันก็ง่ายแต่ว่า ผมว่าก็ตามสภาพของตัวที่แบบ ตัวของไอ้ตู้พรีเมียมเนาะตู้ธรรมดาเนี่ยมันแค่นี้ก็โหดมากเลยนะสำหรับฮาริเบลนะ หลังจากเนี้ยจะไม่โหดอีกต่อไปแล้วผมว่าอวยกันเกินเคแลบมันก็อวยฮาริเบลกันเกินไปนะฮาริเบลกับโทชิโร่นี่รักกันจริงๆเลยโอ้โห ทีตัวอื่นที่แบบมาแบบบูบี้หน้ายู่กันทีเดียว โอ้โห แต่สำหรับตัวนี้ผมบอกเลยว่าสุดยอดใครเปิดหาได้นี่ก็คือดีมากนะผม แต่ยังไม่แนะนำให้เปิดหาตู้นี้นะ เพราะว่า 2 ตัวข้างตู้นี่ค่อนข้างแย่นะ เดี๋ยวผมค่อยมาพูดแล้วกันว่ามันเป็นยังไงเนาะ แต่สำหรับฮาริเบลดีมากเนาะ ผมให้ tier สูงเลย S ไปเลยอ่ะ SS ไปเลย มาที่ตัวถัดไปนะผม เนี่ย สาเหตุที่ผมบอกว่ามันแย่ก็คืออย่างนี้ไง แค่บอกมาแค่ท้ายเลยว่าเป็นสายตีปกตินะครับผม ระยะประชิดเนาะ มีความแรงการตีปกติอยู่ที่ 800 หน่วยนะ แล้วก็ผู้สังหารเป็นไร้สังกัดนะผม ส่วนลิงก์เป็นตีปกติแรงขึ้น 30% skill ติดตัวกระพริบตาบวก 1 กันไฟ 100% แล้วก็ guard break ส่วนอาบิตีปกติแรงขึ้น 40% super armor เนาะ ลด damage จากศัตรูสายของไร้สังกัด 20% นะผม แล้วก็ลด damage ในตัวอีก 16% มี follow up นะผม ตีตัวล้มนะครับ สามารถตีตัวล้มได้เลยเนาะ แล้วก็ทำ damage กับกิลรวมกันทั้งหมด 80% นะผม แล้วก็ hit skill บวก 1 และบวก 2 ในกิล แล้วก็ buff ทีมทั้งทีมสีส้มตีปกติแรงขึ้น 20% นะ โดยส่วนตัวแล้วสำหรับตัวนี้ถ้าปั้นสูตรก็สามารถเอาไปลงกิลได้อย่างชิวๆนะผม ตีค่อนข้างแรงนะ แต่ว่าไอ้เจ้า Wonder Wise จะไม่มี buff อะไรเลยนะครับผม เป็น pattern skill ธรรมดาหมดเลย แล้วก็ไม่มีสถานะอะไรเลยด้วยนะ ถ้าจะใส่อ่ะผมว่าใส่เป็นลิงก์ตีตัวไม่ติดสถานะแรงขึ้นจะดีมากนะ แต่ส่วนใหญ่ในกิลอ่ะตัว top tier ของไร้สังกัดเนี่ยจะมีติดสถานะหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอิจิโกะเขียวเนาะพวกอะไรอ่ะบูโน่ก็มีนะ ส่วนใหญ่มันจะมีหมดเลยเนาะสำหรับพวกไร้สังกัดเนาะตีพวกไร้สังกัดนะจูบัตก็มีนะสีส้มเนาะจูบัตก็มี ซึ่งมันถ้าไปตัวเปล่าก็โอเคนะ ผมว่ามันก็ hit skill บวก2เลยนะ ตีรวมๆก็น่าจะหลายร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่นะ ผมว่าปั้นสุดๆนี่ก็เอาไปยืนได้1ตัวนะเป็นตัวที่ค่อนข้างหนานะสำหรับ Wonder Wise นะครับผมก็มีดีแค่ตีแรงกับตัวหนา ก็คงพอแหละ ผมว่ามีตัว main หลัก1ตัวเนาะถ้าเอา Wonder Wise ไปด้วยก็มี Wonder Wise แล้วก็หาตัว buff ที่เป็นสาย skill อีก1ตัว ก็น่าจะโอเคนะ ก็สำหรับ Wonder Wise ก็ประมาณนี้เนาะเฉยๆนะผมว่า <laughs> มีตัวตีกิวของไร้สังกัดดีๆ เยอะมากนะ ตอนนี้ผมว่าสำหรับตัวนี้ไม่ค่อยมีใครน่าจะต้องการเท่าไหร่นะ ส่วนตัวสุดท้ายนะผม เป็นตัวที่ดูน่าสนใจนะ แต่ว่า ไปดู skill มาผมว่ามัน พูดยากว่ะผมว่าสลับตัวนี้นะชาวลองนะเป็น Unleashed Version นะครับผมเป็นร่างปลดปล่อยนะ เป็นสาย skill ระยะไกลนะผม แล้วก็มีทุก skill ติดสถานะแผลฉกรรจ์นะครับ ส่วนความแรง skill อยู่ที่ 847 แล้วก็ผู้สังหารหน่วยศูนย์นะ หน่วยศูนย์สีม่วงก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ก็ ถามว่า ตัวนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ผมว่าตัวนี้มันค่อนข้างพูดยากนะ ส่วน link skill เนี่ยเป็น เป็น skill แรงขึ้นเมื่อเลือดเต็มนะครับผม 40% นะผม แรงขึ้น 40% นะ เมื่อเลือดเต็มเนาะ skill แรงขึ้น ส่วนการไออินไอติด skill ติดตัวนะครับผม ก็จะเป็น กระพริบตาบวก1 guard break แล้วก็ ต้านอ่อนแรงนะผม 100% เนาะ ส่วน RB ก็จะมี skill แรงขึ้น 60 hit skill บวก 1 ความแรงของ ultimate skill บวก 40% เพิ่มโอกาสการติดสถานะอีก 2 วิเนาะ ทำ damage ใส่ศัตรูที่ติดสถานะแผลฉกรรจ์แรงขึ้น 60% ลด cooldown ลง 12% แล้วก็เมื่อเลือดเต็ม skill และการโจมตีปกติแรงขึ้น 20% นะผม แล้วก็เพิ่มโอกาสการติดสถานะให้กับสีส้มเมื่อเจอศัตรูสีส้มเนาะ ส่วน buff ทีมก็จะมีสีม่วง ทุกตัวที่เป็นสีม่วงนะผม skill แรงขึ้นอีก 20% นะ ผมว่าตัวนี้มันออกแนวค่อนข้างจะ buff มากกว่าจะเล่นนะ ดูจากอาบิแล้วเนาะเนี่ยจะมี buff เนาะ ผมว่าโดยส่วนตัวแล้วตัวนี้ลงหอน่าจะเหมาะที่สุดแล้ว มันเป็นตัวที่เล่นง่ายเนาะติดสถานะก็ง่ายนะ แต่ว่าเรื่อง skill เนี่ยผมว่ามันเหมือนเป็นตัวตีใกล้มากกว่าจะเป็นตัวตีไกลนะ มันมีแค่ตีปกติที่เป็นตีไกลยิงออกไปเนาะ แต่พอกด skill เข้าไปจริงๆนี่คือลุงเกนี่เล่นคือพุ่งเข้าไปหาเลยอะ่ะ พุ่งมีทุก skill นี่จะมีพุ่งนะยกเว้น skill 2นะที่จะมีแบบปาดเข้าไปข้างหน้าเนาะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพุ่งไปข้างหน้านะ skill 1กับ skill 3พุ่งไปข้างหน้าหมดเลยเนาะ แต่ถ้า skill 3เนี่ยจะพุ่งไปข้างหน้าแบบกว้างๆนะ กว้างๆยังไงลองไปดูที่Bleach Brave Souls Official ได้เลยเนาะมันเขามี skill ให้ดูอยู่แล้วนะ แต่ในความคิดเห็นของผมเนี่ยผมว่าตัวนี้ค่อนข้างจะเฉยๆนะ มีหรือไม่มีก็ได้นะ ผมว่า killer หน่วยศูนย์เนี่ยตอนนี้เริ่มมีเยอะแล้วนะผม ไม่ว่าจะเป็นตัวของใครที่เปิดคริสต์มาสแล้วได้ยาจิรุมาก็ไม่ต้องเสียใจนะผมก็นี่แหละมันได้ใช้ตรงนี้แหละนะ ก็ถ้าจะมีได้ใช้ก็นอกจากหอในเดือนถัดไปนะผมว่าอาจจะมีโอกาสได้ใช้เจ้าชาวลองนะ มีโอกาสนะครับ แต่ว่าถามว่ามันจะมีโอกาสได้หยิบมาใช้ไหมก็คงตอบว่าไม่ แล้วก็อาจจะเป็นลิงก์ให้กับบางตัวซะมากกว่านะ อย่างเนี่ยมันมี skill แรงขึ้นเมื่อเลือดเต็มเนาะ 40% เลยนะ ผมว่าไปใส่ให้ไอเซนอย่างเงี้ย ไปใส่ให้ อิจิโกะ อิจิโกะร่างพันปีเนาะ สีม่วงทั้ง2ตัวเลยนะ ทั้งร่างไอ้ฟูบริงกับ ไอ้เจ้า ดาบคู่เนาะ เป็น ทูชิไคนะ น่าสนใจนะผมสำหรับลิงก์เนาะ แต่อย่างอื่นก็คือเฉยๆเนาะ เรามาดูกันที่ rate กันดีกว่านะผม โอ้โห ตัวหลังตู้ถือว่าไม่ค่อยแย่มากนะ ก็ถือว่าโอเคนะผมพอใช้ได้ ส่วน rate ก็ ตู้กลางเดือนทั่วไปนะผม เปิด3การันตี1การันตีทุก3 step นะ3 6 3 6 แล้วก็10นะ ก็คือ การันตี5ดาวหน้าตู้ใน step ที่3แล้วก็ step ที่6นะผม แล้วก็การันตี1ตัว1ใน3ตัวนั่นเลยนะผม ได้สุ่มนะผม สุ่มเลย1ตัวนะผม สุ่มจาก1ใน3ตัวนะ เขาบอกว่า new 5ดาวเนาะ ก็คือสุ่ม1ใน3ตัวนั้นแล้วก็ได้เลยนะครับผม แล้วก็25 step ก็เหมือนเดิมผมก็เลือกได้1ตัวเนาะ แต่ step 10นี่คือสุ่ม ตัวใหม่ออกมา1ตัวเนาะ โอเคนะ ก็คล้ายๆตู้เบียคุยะกับ ไอเจ้า S Not นะ ประมาณนั้นเลยนะผม การันตี step 3 step 10 การันตี1ใน3ตัวนี้ แล้วก็ step 25 เลือกมาเลย1ตัวนะ แต่ยังไงก็ไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะสำหรับตู้นี้ไม่ควรเปิดนะผมว่า แต่ถ้าใครอยากเสี่ยงดวงก็3 step โอเค นะครับผม3 step is okay นะ ก็ พอได้ลุ้นอยู่นิดหน่อย เพราะมันได้การันตี5ดาวเนาะ ก็อาจจะได้ลุ้นหน่อย หลังตู้ก็ไม่ได้แย่มากนะสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นเก่าแล้วยังไม่มีพวกไอตัวใหม่ก็สามารถเปิดหาได้เนาะ ส่วนถ้าใครไม่อยากเปิดไปเสียเวลาเปิดตู้อันนี้ผมว่ามาเปิดตู้นี้ดีกว่านะอย่างเจ้าชาวลองนะ ไม่ใช่ชาวลองดิไอ้นี่ชื่ออะไรนะ ลืมชื่อซะแล้วไอ้ ชังดูชาวลองเฉยเลยชังดูนะชังดูตัวนี้เก่งมากนะ มาเอาตัวนี้ดีกว่าเนาะใครสนใจที่แบบอยากได้ตัวเก่งๆนะมาเปิดตู้แยกชังดูดีกว่าเก่งกว่าเยอะนะ แล้วก็หลังตู้ก็ค่อนข้างดีนะมีตัวดอกน้ำหอม1ตัวแล้วก็ตัวติกิวอีก1ตัว แล้วก็คีระที่พอเล่นได้อีก1ตัวนะ ก็ดีกว่าตู้เมื่อกี้เยอะนะ แล้วก็มีอีกหนึ่งตู้ที่ค่อนข้างดีนะ ที่กำลังจะมาในวันพรุ่งนี้นะ ผมว่าตู้เนี้ยตู้กลางเดือนของจริงนะ ตู้นิยายของโทชิโร่ผมSpirit Are Forever With You ร่าง Beyond บังไคนะของ คอมูระซาจินโทชิโร่คานาเมะนะ ตู้ที่ 5 ตู้นี้เป็นตู้ยอดฮิตนะผมสำหรับตัวละครสุดเก่ง 3 ตัวนะเก่งทุกตัวนะ คือเก่งแบบ สุดยอดทั้ง 3 ตัวเลย โดยเฉพาะโทชิโร่นี่โคตรเก่งนะ คานาเมะนี่ก็พอใช้ได้นะ แล้วก็ คอมูระซาจินก็ยังเป็น meta PVP ในปัจจุบันนะ ถึงแม้จะมีอีตัวนั่นอี นั่นนะอีเขียวนะแม่งที่มันมากบทุกตัวใน PVP นะ เอาว่าช่างมันละกันนะ แต่ว่าอย่างน้อยก็ไอตัวนี้ก็ยังเป็นตัว PVP ที่ดีหนึ่งตัวนะ ส่วนหลังตู้ก็โอเคนะ ผมมี โลกะพาราเมียนะที่ skill เล่นง่ายนะ แล้วก็ 2 ตัวข้างๆก็คือโยรุจิกับซุยฟงที่โอเคนะ แล้วก็แถวล่างนี่ก็เฉยมากเลยนะ มันเก่าแล้วเนาะ เนี่ย โทชิโร่ของดีจริงนะผม โอ้โห ดูดิ skill สุดยอดนะ แล้วก็เหมือนจะมีอีกตู้ 2 ตู้บางที่มันจะไปหรือยังอะ ตู้นี้ไป ก่อนวันตู้ใหม่มาอีก1วัน ตู้นี้ก็น่าเปิดนะผม ดีที่สุดก็คือคิวเก้แล้วก็แบมเบียต้านะ ที่พอเล่นได้นะ อีบอลนี่ใครขาดของฟาร์มก็ไปเปิดได้นะ เนี่ย ตู้ชังดูที่เปิดผมว่าเปิดตู้เนี้ยดีสุดละ ได้ชังดูมันนี่คือคุ้มแล้ว ส่วนตู้นี้ก็ไปพร้อมกับตู้บนนะ ตู้พันปีบนนะ ตู้นี้เป็นตู้รวม สุดยอด 3 ตัวละครที่ยังเล่นได้ในปัจจุบันนะ โดยเฉพาะไอเซนเนี่ย เป็นตัวเดียวเนาะที่ตีโคตรแรงนะ แล้วก็ ไอยามาเฉียงนี่ก็ ยังเล่นได้นะ ยังเป็น top tier ของสีแดงอยู่ ใช้ได้นะ ถ้าไม่นับของอิจิโกะนะ แล้วจะเหนือทำไมเนี่ย ถ้าไม่นับอิจิโกะก็โอเคนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับข่าวกลางเดือนนะ เหมือนจะมาแนะนำตู้ข้างมากกว่าตู้หลักจริงๆเลยนะ ก็ผมว่าก็รอกันไปนะผมวันที่ 19 นะ เหมือนเขาจะเว้นไว้ อะไรสักอย่างหนึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วก็เว้นไว้ให้ซะนานเลยเหมือนอยาก ให้กลางเดือนมันตายนานกว่าเดิม <laughs> ก็ผมว่ากลางเดือนมันดูยาวไปนะ หรือว่าเขาคิดว่าไอเราฟาร์มไอตรงนี้ไม่ทันหรอ ผมว่ามันฟาร์มทันนะ ผมรู้สึกว่า มันมีเวลาเหลือพอที่จะฟาร์มแบบ พวกดัน point อะไรเงี้ยเกิน3ล้านแน่นอน ไอของอันใหม่ผมว่าอาจจะอัปเดตหรือเปล่าอาจจะเป็นแบบ ไป แบบ5ล้านอะไรอย่างนี้หรือเปล่า นี่ผมมโนนะไม่อาจจะไม่มีก็ได้เนาะ ก็แล้วแต่ทุกท่านเลยนะใครจะเปิดก็สามารถเปิดได้เลยเนาะไม่มีปัญหานะมันตู้ก็ไม่ได้แย่มากนะ แต่ผมว่าเปิดตู้ตัว limited ดีกว่านะช่วงนี้ก็มากันเยอะเสียเหลือเกินไม่รู้จะมาดักอะไรกันทั้งที่กลางเดือนก็ไม่มีอะไรนะ ถ้าผมก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง GravitySoulReaper ด้วยผมนะแต่คลิปอาจจะมาไม่ทีเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะเพราะผมติดธุระ ติดอะไรหลายๆอย่างเนาะก็ ถ้ามีเวลาว่างก็จะพยายามทำคลิปให้เยอะขึ้นนะครับผมก็สำหรับใครที่ติดตามถึงตอนนี้ก็ขอขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่นะครับผมไม่ทิ้งกันไปไหนเนาะ ครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปแล้วกันนะผมยังไม่รู้ว่าตอนไหนนะ ซึ่งกลางเดือนผมไม่เปิดแน่นอนนะครับผมไว้เจอกันผมสวัสดีครับ